สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีคลิปเกี่ยวกับการเทรดมาเล่าสู่ฟังเช่นเคยนะฮะเป็นประเด็นที่ได้จากต่างประเทศแล้วฮะ ของเนี่ยนะของเทรดเซียตี้นะฮะเห็นนะบทความเขาตั้งชื่อว่า Nine tips that will improve your risk management right now นะฮะเคล็ดลับในการพัฒนา risk management นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ท่านชมอีกเป็นชุดหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมชอบประเด็นนี้ก่อนคือว่าเขาบอกว่าอย่า don't use daily performance target นะครับ จะได้ตั้งเป้าหมาย performance รายวันเป็นอันขาดนะครับ ผมเลยตั้งชื่อคลิปว่า อย่าตั้งเป้าหมายเล่นหุ้นกำไรวันละเช่นกำไรวันละพันบาท วันละร้อยบาท วันละสองร้อยสามร้อยบาทเนี่ยนะแต่ให้ตั้งเป้าหมายการเทรดแบบนี้แทนนะครับ เพราะว่าเห็นนะ ผมเห็นผมลอง search Google ดู มันจะมี keyword ที่คน search เป็นจำนวนมากว่าเล่นหุ้นกำไรวันละ หนึ่งร้อย บาทนะ เล่นหุ้นกำไรวันละ สองร้อย บาท <laughs> กำไรวันละพันบาทก็มีนะฮะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ฮิตมากนะ ผมเดาว่าน่าจะเป็นคนนอกที่ไม่เคยเทรดครับ อยากจะรู้ว่าเออเนี่ย จะทำเงินง่ายๆจากการเทรดได้อย่างไร เขาตั้งใจว่าเออเนี่ย ถ้าทำเงินได้ทุกวันนะวันละพันบาท วันละร้อยวันละสองสามร้อยบาทนี่น่าจะดีมากนั่นแหละทำให้เขากระโจนเข้าไปสู่แนวทางการเทรดแบบ day trade ครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะ ผมเองก็ไม่ day trade และผมเทรดก็ไม่สำเร็จครับ ผมลองใช้ day trade แล้ว ผมไม่สำเร็จ ดังนั้นจึงเห็นด้วยนะ เห็นด้วยกับสิ่งที่เทรดเซียตี้เขาว่ามาคือ อย่าได้ตั้งเป้าหมาย ประสิทธิภาพรายวันนั้นขาดครับ เพราะว่ามันจะเป็นอันตรายอย่างยิ่งครับ เขาบอกว่าไม่ใช่แค่รายวันนะ รายสัปดาห์ยังไม่ควรตั้งเลยครับ เพราะว่ามันอันตรายมากครับ เพราะว่ามันจะเป็นการสร้างแรงกดดันให้กับตัวเองอย่างมากครับ กดดันว่าต้องได้พูดง่ายๆใช่ไหมว่าต้องได้ แล้วคิดเล่นๆครับ ถ้าคุณตั้งเป้าหมายรายวันนะ วันละร้อยหนึ่ง คุณคิดว่าอืมมันเป็นอะไรที่โคตรง่ายเลยร้อยหนึ่งเนี่ย ต้องได้แน่นอนอะแต่ถ้าคุณเข้ามาตอนเปิดตลาดนะ ไม้แรกคุณโดนให้ขาดทุนไปพันหนึ่งเนี่ย โอ้โห การที่จะเอาคืน หนึ่งพัน บาทให้ได้ก่อนนั้น อื้อหือนะฮะ คือคุณ จะต้องไม่เอาคืน หนึ่งพัน บาทนะ คุณต้องได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทใช่ไหม นั่นแหละ มันจะกดดันให้คุณ เกิดการสร้างความจำเป็นในการเทรดขึ้นมาฮะ สมมติว่าคุณเข้ามาตอนแรกนะ คุณมีเป้าหมายว่าคุณจะเทรดด้วยการ ใช้ price pattern สมมติสามเหลี่ยมนะ คุณถนัดสามเหลี่ยมมาก triangle เนี่ย ถ้าเบรกขึ้นมาคุณซื้อเลย แต่ไม้แรกคุณเข้ามาแล้วคุณโดนเนี่ย สมมุติคุณมีเงินสักเข้าสักสักหมื่นหนึ่งนะ กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ คุณเข้าเลย จัดเต็มเลย จัดป้าบโดนเลย <laughs> โดนให้สต็อปขาดทุนไปพันหนึ่งเนี่ย โอ้โหฮะ ไม้ต่อไปเนี่ย คุณต้องแบบ คุณไม่ได้เทรดด้วยด้วยความ เป็นกลางแหละ คุณจะมี ความกดดันครับ พอกดดันปั๊บเนี่ย คุณก็จะ ไม่สนใจละว่าจะใช้หน้าเทรดแบบที่คุณถนัด หรือคุณอาจจะมีการนะครับ มีการย่อย time frame เพื่อหา <laughs> pattern สามเหลี่ยมให้ได้ครับ นั่นแหละครับ ยิ่งเละครับนะฮะ ดังนั้นเนี่ยอย่าเลยนะ อย่าพยายามทำแบบนั้น แต่ไม่เป็นไรนะ ผม ผมคิดว่าคุณไม่เชื่อผมหรอก ลองทำดูก่อนแล้วกัน ลองทำดูก่อน ทำจนกว่าคุณจะ เชื่อสนิทใจว่าเออ มันไม่ได้จริง แล้วค่อย ค่อยมา มาทำตามคำแนะนำเหล่านี้ที่ทาง Trade Society ให้มานะ นี่เป็นแนวทางในการกำหนดเป้าหมายของการเทรดอย่างถูกวิธีนะครับ คุณต้อง ตั้งเป้าหมาย สาม ระยะ คือระยะสั้นครับ ระยะสั้นคือรายวันและรายสัปดาห์นะครับ ระยะกลางคือรายสัปดาห์และรายเดือน ระยะยาวคือครึ่งปีขึ้นไปนะครับ ระยะสั้นคือให้คุณเน้นไปที่ การดำเนินการซื้อขายตามกระบวนการให้ดีที่สุดครับ ทำตามแผนและทำตามกฎ ให้ดีที่สุดก็พอครับ เนี่ยรายวันรายสัปดาห์ครับ ทำตามกระบวนการให้ดีที่สุดนะฮะ ทำตามแผนและทำตามกฎให้ดีที่สุดก็พอครับนี่ฮะแค่นี้พอครับไม่ต้องอะไรมากมายครับ ถ้าคุณทำตามกระบวนการดีที่สุดนะครับไม่แน่นะครับบางวัน คุณอาจจะได้กำไรมากกว่าที่คุณตั้งเป้าไว้ก็ได้ครับสมมติคุณตั้งเป้าไว้ได้วันละร้อยเนี่ย ถ้าคุณทำตามกระบวนการที่สุด ถ้าทำตามกระบวนการดีนะครับทำตามกฎได้ดีเนี่ยทำตามแผนดีเนี่ย อาจได้เป็นพันเลยครับ อย่าไปโฟกัสที่จำนวนเงิน แต่จงโฟกัสที่กระบวนการ ให้ดีที่สุดครับทำตามแผนและทำตามกฎให้ดีที่สุดก่อน ถ้าทำดีนะครับ ถ้าระบบคุณเจ๋งนะ ระบบคุณทำเงินได้ชัวร์เนี่ย รับรองว่าเงินจะตามมาเองครับ ระยะกลางนะครับ รายสัปดาห์และรายเดือนเนี่ย คุณต้องทำตามกิจวัตรที่ผู้เชี่ยวชาญก็ทำครับไม่ว่าจะเป็นเช้าทำอะไร เที่ยงทำอะไร เย็นทำอะไรเนี่ย สุดสัปดาห์ทำอะไรต้องมีครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการซื้อขายล่วงหน้านะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์บันทึกการซื้อขายทบทวนการซื้อขาย แล้วก็ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณได้เรียนรู้ในบทเรียนที่ถูกต้องครับนี่ฮะรายสัปดาห์ให้เน้นที่การตรวจสอบตัวเองครับ ตรวจสอบตัวเอง ตรวจสอบการซื้อขาย ทบทวนการซื้อขาย แล้วก็ทำการบ้านล่วงหน้าไว้ครับ วางจุดซื้อเลยครับนะฮะสแกนหุ้น คัดหุ้น แล้วก็วาง price alert เอาไว้ วาง stop loss เอาไว้ คำนวณ risk reward ได้ดีว่า เออเนี่ย หุ้นตัวเนี้ยมันเป็นโอกาสมีแค่ไหนความเสี่ยงมีแค่ไหนมาเวทดิว่ามันได้หรือเปล่านะระยะยาวแล้วครับ ครึ่งปีขึ้นไปเนี่ย คุณต้องมีการทบทวนครับ ทบทวนการซื้อขายคุณ โดยเน้นว่า คุณดำเนินการซื้อขายได้ดีเพียงใดครับ เพื่อที่จะให้เข้าใจว่าระดับความเป็นมืออาชีพคุณอยู่ตรงไหนแล้วนะฮะ พยายามค้นหาจุดอ่อนในการซื้อขายคุณ แล้วก็ปรับแต่งให้ดีขึ้นนะครับ สิ่งนี้แหละครับ จะทำให้คุณได้กำไรอย่างสม่ำเสมอครับ ระยะยาวก็เป็นการทบทวนแล้วก็ค้นหาจุดอ่อนตัวเองนะ แล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าทุกอย่างที่เขาแนะนำมานั้น เขาจะไม่ให้คุณโฟกัสที่ผลลัพธ์เลย เขาจะไม่ให้คุณโฟกัสที่จำนวนเงินเลย เพราะว่าผลลัพธ์หรือจำนวนเงินนั้นเป็นสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ครับ ให้คุณดำเนินการ คุณวางเป้าหมายควบคุมและปฏิบัติในสิ่งที่คุณควบคุมได้ครับ เห็นไหมครับว่าระยะสั้นนี่คุณควบคุมได้คือทำตามกระบวนการให้ดีสุด ทำตามแผนและกฎให้ดีสุดครับเนี่ย คุณควบคุมได้ครับระยะกลาง คุณควบคุมเลยครับ บันทึกการเทรด ทบทวนดูซิว่าการเทรดคุณเป็นยังไง ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณได้เรียนรู้ดีหรือเปล่านะเห็นไหมครับว่าโฟกัสอยู่ที่การควบคุมเลยฮะระยะยาวเนี่ย ตรวจสอบตัวเองแล้วครับ ตรวจสอบว่าตอนเนี้ยคุณภาพเราเป็นยังไง performance เราดีไหม เรามีความเป็นมืออาชีพมากแค่ไหน ตรงไหนมีจุดอ่อน พัฒนาให้ดีขึ้นไหมครับว่าเราเนี้ยเป้าหมายที่คุณทำคือคุณต้องมีการพัฒนาและก็ทำในสิ่งที่คุณควบคุมได้เท่านั้น เงิน ทำรายได้วันละร้อยวันละพันเนี่ย คุณควบคุมไม่ได้ครับ เพราะว่าตลาดมันมันก็ dynamic กันไปตามตามที่ ปัจจัยภายนอกที่มันเกิดขึ้นนะครับ คุณควบคุมไม่ได้ครับ จงกลับมาควบคุมตัวเองนะครับ ทางที่ดีแนะนำนะว่า อย่าคิดพึ่งพารายได้จากการเทรดเพียงอย่างเดียวนะแนะนำเลยแนะนำเลย ถ้าคุณ เคยทำอาชีพอื่นนะฮะ ทำอาชีพในแบบที่ถ้าคุณรักมันจริงและคุณมีความมี passion นะคุณจะรู้เลยว่า อาชีพอื่นนั้นเงินเข้า มากกว่าและก็สม่ำเสมอกว่าการเทรดครับ การเทรดได้จริงนั้นโอ้โหนะฮะ ถ้าคุณ day trade ด้วยนะหรือคุณ swing trade นะอย่างผมเองเนี่ย เงินออกมากกว่าเงินเข้านะครับ คุณต้องมี กิจกรรมหรืออีกอาชีพหนึ่งครับที่ สร้างกระแสเงินสดให้คุณครับอย่าให้การเทรดเป็นแหล่งสร้างกระแสเงินสด อย่าไปเชื่อคนที่เขาบอกแบบนี้ เพราะว่าผมมั่นใจว่าคนนั้น เขาจะขายระบบ เขาจะขายหนังสือ เขาจะขายคอร์สให้คุณครับ เขาเขาขายคอร์สเขาได้เงินนะครับแต่คุณซื้อคอร์สเอาไปปฏิบัติไม่แน่ใจว่าคุณจะได้เงินในแบบที่เขาบอกหรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมดูนะ ก็เป็นการแค่รวบรวมเทคนิคการเทรดในแบบที่ หาที่ไหนก็ได้ครับนะฮะ ทีนี้นะครับเป็นคำแนะนำนะที่ผมได้มาจากต่างประเทศและอยากแชร์ให้มือใหม่ ลองเอาไปคิดต่อดูนะครับ ยังไม่ต้องเชื่อผมครับ ลองทำตามหัวใจคุณดูก่อน ทำตามความตั้งใจคุณดูก่อน ทำไม่ได้ ค่อยกลับมาคิด ตามที่ผมบอกเลยครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ